ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับไพศาลฟาร์มร้อยเอ็ดครับ วันนี้เราจะมาทำการย้ายลูกไก่นะครับ ที่เกิดแล้วเข้าไป ในขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปอนุบาลนะครับ วันนี้ก็คือ ชุดนี้ก็มีเริ่มเกิด ทยอยเกิดเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราจะย้ายลงมาใน ชั้นของอนุบาล ก็คือด้านล่างของตู้เย็นสองประตูนะครับ นะครับ อันนี้เริ่มแน่นแล้วครับ ก็จะย้ายไปใน คอกอนุบาลที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอน สำหรับการผลิตลูกไก่นะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการอนุบาลลูกไก่ หลังจากที่ลูกไก่แข็งแรงแล้วนะครับ เราก็จะทำการย้ายลูกไก่ออกจากตู้เกิดเพื่อเข้าสู่ตู้ บ่ออนุบาล นะครับ ซึ่งจะเป็นบ่อ ปูนซีเมนต์ ภายในบ่อก็จะปูพื้นด้วยแกลบ มีหลอดไฟให้แสงสว่างให้ความอบอุ่น มีอาหารมีน้ำ เพื่อ ให้ลูกไก่ได้กินนะครับสำหรับการให้อาหารของลูกไก่นั้นนะครับ ก็จะ ให้ทีละน้อยๆแต่ให้บ่อยนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ลูกไก่ได้กินอาหารเก่ง ถ้าให้เยอะเกินไปลูกไก่จะเขี่ยทิ้งนะครับ ก็จะเป็นการสูญเสียอาหารโดยเปล่าประโยชน์ แล้วก็ทำให้แกลบในบ่อนั้น เสียไปนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ อนุบาลลูกไก่ในบ่อปูนนั้นนะครับ ก็ สังเกตจากการ ลูกไก่ได้อยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าอากาศร้อนเกินไปลูกไก่ก็จะไปนอน หลบมุมนะครับ กระจัดกระจายหลบมุม ขอบขอบบ่อ แต่ถ้าอากาศ อบอุ่นพอดีลูกไก่ก็จะนอนกระจัดกระจายนะครับ แต่ถ้าอากาศหนาวอากาศความร้อนไม่พอ ความอบอุ่นไม่ถึงนะครับลูกไก่ก็จะนอนสุมตัวกัน แบบนี้นะครับ เราก็ต้องสังเกตดู สำหรับช่วงนี้อากาศร้อนเราก็จะทำการ มีหลอดไฟสำรองนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับ อากาศร้อนเราก็จะปิดหลอดไส้ ซึ่งเป็นหลอดให้ความร้อนก็จะเปิดเฉพาะไฟแสงสว่าง แอล อี ดี ให้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัด ไฟแล้วก็จะมีการปิดฝาเราก็จะปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาด้านบนเพื่อ รักษาความอบอุ่นภายในบ่อก็ตรงนี้ก็ต้องสังเกตการอยู่ของลูกไก่ด้วยนะครับ ครับสำหรับการ อนุบาลลูกไก่ ถ้า อนุบาลไม่ดีลูกไก่ก็จะไม่แข็งแรงเลี้ยง ยากนะครับ อาจจะอ่อนแอแล้วก็ตายเลี้ยงโตยากนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ไก่บ้าน ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือสามารถทำได้ตลอดทั้งปีมีตลาดรองรับนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ผลิต ลูกไก่เพื่อ เข้าสู่ เล้าขุนนะครับ ตอนนี้ก็คือเราเน้นผลิต ขุนไก่ซึ่งมีพ่อค้าแม่ค้ามารับ ซื้อถึงที่ฟาร์มตอนนี้ลูกไก่สำหรับไก่เนื้อนะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่กิโลละแปดสิบบาท นะครับสำหรับการเลี้ยงของเราก็ สามเดือนถึงสามเดือนครึ่งก็เริ่มได้จับแล้วครับ ซึ่งอาหาร ที่เราใช้นะครับ ก็จะมา อัปเดตให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ รับชมในคลิปต่อไปนะครับนะครับสำหรับการ เรื่องของอาหาร ก็จะมีอาหารเสริมอย่างเช่นปวกนะครับ เราก็จะเป็นการเลี้ยงปวกให้ ลูกไก่ได้กินเพื่อเป็นการ ประหยัดลดต้นทุนในเรื่องของค่าอาหาร ซึ่งค่าอาหารก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะเลี้ยงไก่นั้นได้มี ผลกำไรหรือขาดทุนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับการ เลี้ยงไก่หรือ แนวคิดเทคนิคต่างๆสำหรับการทำเกษตรนะครับ ซึ่งจะทำ ในแบบฉบับของ เรานะครับ อาจจะ คล้ายๆหรือแตกต่างจากฟาร์มหรือพี่ๆท่านอื่นนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีข้อแนะนำยังไงก็ฝาก ช่วยแนะนำนะครับ หรือ เป็นการแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะครับ มีอะไรดีเราก็บอกต่อกันครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ